แต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามการ ตั้งผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทุกธรรมที่อยู่ในตัว บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้แผนผังสำเร็จ เวลาของแต่ละธรรม ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประโยชน์ ที่เกิดขึ้น กับธรรมทุกธรรม ที่ไหลเวียน อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกปรับปรุงพัฒนาให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ แต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อการ ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ธาตุทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ไม่ซ้ำธรรม ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโอกาส ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่จะเดินรุ่งเรือง มีตัวตน เที่ยงแท้ ประสบความสำเร็จ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการปรับปรุงพัฒนาธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นปกตินิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ดูแล ตัวเอง ซึ่งกันและกัน รวบรวมรักษากันไว้ สร้างความปกติ ของทานศีล สมาธิ เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นปกติ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน หล่อเลี้ยงรักษา ตัวเองซึ่งกันและกันไว้ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา รวบรวมเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละหน่วยรวมเป็นกระแส รวมกันอยู่ มาก เป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นศูนย์กลางกาย ฐานที่7กาย พระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ที่อยู่ในจักรวาล พระสัมมา จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาล พระบรมพุทธเจ้า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีขนาดเล็กกว่า อู่มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมเป็น ทรงกลม ของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีอยู่มาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนน้อย ที่รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมกิเลส ไหลเวียน อยู่ในด้านนอก แกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นส่วนน้อย น้อยกว่า บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมอยู่ เป็นอู่ มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด สร้างโครงสร้างนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เกิดจาก ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด บอกเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน ครอบคลุมทั้งส่วนหยาบ ส่วนละเอียด ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนละเอียดที่สุด เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด เป็นส่วนที่ละเอียดที่สุด การไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิด เป็นการลุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ใน นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมทุกธรรมอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งส่วนละเอียด ธรรม กิเลส อยู่ในตำแหน่งส่วนหยาบ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส จาก ส่วนละเอียดของธาตุ รุกเข้าหาธรรมกิเลส ที่อยู่ในส่วนหยาบของธาตุ ธรรมกิเลสอยู่ในส่วนหยาบของธาตุรุกเข้าหา ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในส่วนละเอียดของธาตุ ส่วนละเอียด ของธาตุ ละเอียด ผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้กับ BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงปกติ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นอย่างอยู่ที่อยู่กันอย่าง รัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ความเป็นปกติ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ทำให้ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ชุมชนสังคม ยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธรรมทุกธรรม เกิดประโยชน์ร่วมกัน ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด สร้างยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสันติภาพ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความมั่นคง มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้กับธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ที่เป็นปกติสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นปกติ ที่ประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาดูแลตัวเอง ซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่รวมกันอยู่ มีปกติทานศีลสมาธิ ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอด ไม่ซ้ำ แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้พวกเรา รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ทำหน้าที่ งานอาชีพ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ดูแล นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวม รักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา รักษาปกติทานศีลสมาธิ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ หล่อเลี้ยงตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง สร้างเสริมตัวเอง ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา อดทน อดทนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เรา ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร